ของแพทย์หญิงณิธิวดีภู่เจริญยศยืนยันนะครับว่าตลอด หก ปีที่บุตรสาวอยู่กับนายจักรกฤษ พณิชย์ผาติกรรม ถูกทำร้ายร่างกายมาจนถึง ขั้นที่ทำให้ลูกที่อยู่ในท้องต้องแท้งนะครับ ด้วยหัวอกของคนที่เป็นแม่จึงตัดสินใจยุติปัญหาเรื่องนี้ด้วยการจ้างทีมสังหารยิงนายจักรกฤษเพราะไม่อยากเห็นลูกต้องเสียใจไปตลอดชีวิต ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณภัทรพัฒน์โตอิน
ตัวของลูกๆดิฉันทั้งสองคนดิฉันก็คงต้องสอนให้เขารู้จักคำว่ารัก และ
แพทย์หญิงณิธิวดีภู่เจริญยศก้มกราบเท้านางสุรางดวงจินดาซึ่งเป็นมารดาหลังมารดายอมรับว่าเป็นคนตัดสินใจจ้างทีมสังหารยิงนายจักริดพนิษฐผาติกรรมเพียงคนเดียวหลังทนเห็นบุตรสาวถูกนายจักริดทำร้ายร่างกายมานานกว่าหกปีไม่ได้อีกต่อไป
แล้วเราเราเป็นเราเป็นแม่เป็นยายนะคะเรายอมไม่ได้ คือทนมานานนะคะทนมาหกปีเต็มๆเข้าเข้าไปติดอยู่ในเรือนจำออกมาแล้วก็คิดว่าเขาจะดีขึ้นตีลูกต่อยลูกจนกระทั่งแท้งอ่ะ อันนี้ยิ่งร้ายมากเลยค่ะคือเราทนไม่ไหวที่เห็นลูกไม่มีความสุขมาหกปีค่ะมัน แม่เนี่ยฮะเจ็บมากมากกว่าลูกค่ะ
คุณแม่ครับไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอครับที่จะไกล่เกลี่ยในครอบครัว
ก็ คือคือให้เวลาเขามากแล้วนะคะเขาก็ไม่ทำอะไรให้ดีแถมแม่ก็โดน
ขณะที่แพทย์หญิงณิธิวดีปฏิเสธว่าไม่รู้ว่าแม่อยู่เบื้องหลังในคดีนี้แต่เข้าใจว่าในหัวอกของคนเป็นแม่ก็ต้องเจ็บแค้นที่เห็นลูกถูกทำร้ายซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดคงจะไม่เกิดขึ้นหากจักริดไม่เสพยาเสพติดจนทำให้กลายเป็นคนอารมณ์ร้ายและใช้ความรุนแรงกับคนในครอบครัว
ดิฉันเข้าใจแล้วว่าความรักของแม่เนี่ย ยิ่งใหญ่แค่ไหนถ้าเป็นไปได้ ดิฉันอยากจะขอรับความผิดแล้วก็รับโทษแทนคุณแม่ผู้ชายมีกำลังแต่อย่าทำกับผู้หญิงอย่างนี้อีกเลย ยาเสพติดด้วย ถ้าพี่เอ็กซ์ไม่ติดยา พี่เอ็กซ์ก็ไม่ทำแบบนี้
แล้วก็เสียใจ ถ้ารู้ก็คงไม่ให้ทำ เพราะว่า กลัวคุณแม่จะต้องได้รับโทษ
นายมานพ พนิษฐผาติกรรมบิดาของนายจักริดยอมรับว่ายังไม่สามารถให้อภัยกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะการพิพากษาโทษของบุตรชายด้วยชีวิตเป็นสิ่งที่ไม่มีพ่อคนไหนยอมรับได้เช่นกันหลังจากนี้จึงขอให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ตัดสิน หลังจากที่แพทย์หญิงณิธิวดีภู่เจริญยศกับคุณแม่นะครับได้มามอบตัวที่สน.มีนบุรีแห่งนี้ซึ่งตอนนี้นะครับมีการสอบสวนโดยแยกคุณแม่สอบสวนในห้องนี้นะครับส่วนคุณหมอนิ่มนั้นตำรวจนั้นก็ได้เข้ามาสอบสวนแยกห้องในห้องแห่งนี้ซึ่งบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับมีการสอบสวนอย่างเคร่งเครียดล่าสุดแพทย์หญิงณิธิวดีและนางสุรางได้รับการประกันตัวแล้วโดยนางสุรางเตรียมเปิดใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ถึงเหตุผลสำคัญที่ทำให้ตัดสินใจสั่งฆ่านายจักริดซึ่งเป็นพ่อของหลานถึงสองคน ภัทรพัฒน์โตอิน NBT News Focus